สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่แนวทางลาวพัฒนานะครับ วันนี้ก็ตามแนวทางของงวดวันพุธที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนะครับ ตามแนวทางเลขเด่นนะครับในช่วงแรกพร้อมกับแนวทางในชุดเจาะชุดจับคู่ในช่วงท้ายนะครับ ไปดูที่ชุด เลขเด่นในงวดที่ผ่านมานะครับ ให้ไว้เด่นสามสูตรนะครับ เด่นสูตรแรกเก้ากับศูนย์มาที่เด่นเก้า มาเจ็ด เก้านะครับ เด่นสูตรที่สอง สองกับสาม ในงวดนี้ก็ยังหลุดอยู่นะครับ ส่วนเด่นสูตรที่สามนะครับจับคู่กันมาที่เด่นสี่กับเด่นห้านะครับ สูตรที่สองหลุดนะครับมาอยู่สูตรที่สามทั้งสองตัวนะครับก็จับคู่กันมาที่สี่ ห้า ส่วนชุดเจาะชุดจับคู่นะครับในงวดนี้ก็เข้าไปที่ เจ็ด เก้านะครับ เจาะไปที่เจ็ด เก้าตรงเลยนะครับ เจ็ด เก้าตัวเน้นด้วยนะครับ ก็เข้าไปที่ชุดคู่เด่นอีกแล้วนะครับในงวดนี้เข้ามาเป็นงวดที่เจ็ดนะครับ แนวทางในชุดคู่เด่น ชุดนี้นะครับเข้าไปที่เก้าเจ็ดเจ็ดเก้านะครับ เจาะไปที่เจ็ดเก้าให้ตรงๆนะครับในงวดของวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ ส่วนแนวทางเลขเด่นก็เข้าไปที่เด่นเก้านะครับ เด่นห้านะครับ ก็ถือว่าเข้าถือว่าปังในชุดที่สี่นะครับเข้าไปที่ตัวเน้นเจ็ดเก้าตรงนะครับ ในงวดของวันพุธนี้ก็ตามกันต่อนะครับสำหรับแนวทางในชุดเจาะในช่วงท้ายนะครับ มาดูที่แนวทางเลขเด่นของงวดวันพุธนี้กันเลยนะครับ ในงวดนี้วางเด่นสูตรแรกไปที่เด่นวางเด่นสูตรแรกไปที่เด่นหกกับเด่นเจ็ด หกกับเจ็ด เด่นสูตรที่สอง เด่นสี่กับเด่นห้า เด่นสูตรที่สาม เด่นเจ็ดกับเด่นแปด ได้มาครบแล้วนะครับแนวทางเลขเด่นในงวดของวันพุธที่สิบเก้านะครับสูตรแรกได้มาหกกับเจ็ดสูตรที่สองได้มาสี่กับห้าสูตรที่สามได้เจ็ดกับแปดนะครับในงวดนี้ก็ขอให้เดินดีต่อนะครับ เราจะนำแนวทางเลขเด่นนะครับไปหาตัวเจาะตัวจับคู่กันต่อนะครับ แนวทางชุดวางของงวดวันที่สิบเก้านะครับวันพุธที่สิบเก้า เด่นสูตรแรกหกกับเด่นเจ็ด สูตรที่สอง สี่กับห้า สี่กับห้าคงไม่มาด้วยกันอีกนะครับ สี่กับห้าคงจะไม่มาด้วยกันอีกนะครับ เจ็ดกับเด่นแปดสูตรที่สาม โอกาสมาด้วยกันได้นะครับเจ็ดกับแปด ชุดจับคู่ชุดแรกหกสี่ เจ็ดสี่ ห้าหก ห้าเจ็ด ชุดที่สองหกเจ็ด หกแปด เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด ชุดที่สามแปดสี่ แปดห้า เจ็ดสี่เจ็ดห้าตรงกับชุดแรกนะครับเจ็ดสี่เจ็ดห้า ส่วนชุดที่สี่นะครับเจาะมาจากชุดเลขวินนะครับ ในชุดที่แล้วก็เข้าชุดที่สอง เจ็ดเก้าตรงนะครับ เข้าชุดแรกเก้าเจ็ดตัวกลับ วันนี้ได้มาที่ ตัวเลขชุดนี้นะครับในชุดเต็มก็จะมี สี่หนึ่ง สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่สาม หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม เก้าศูนย์ เก้าสาม ศูนย์สาม ชุดที่สี่เจาะไปที่ สี่หนึ่ง สี่สาม หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ ชุดที่สองก็จะตรงกันที่ สี่เก้า กับ สี่หนึ่ง นะครับ เดี๋ยวเพิ่มชุดที่สองมาอีกสองคู่นะครับ สี่สอง กับ สองเก้า มาครบแล้วนะครับแนวทางของงวดวันพุธที่สิบเก้าพฤศจิกายนนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวที่จะเน้นให้นะครับ ชุดแรกเน้นไปที่หกสี่ เจ็ดสี่ ห้าหก ชุดที่สองเน้นที่แปดห้าชุดที่สามเน้นที่แปดห้านะครับ ชุดคู่นี้เพิ่มเป็นสี่เก้า กับห้าเก้านะครับ ชุดที่สี่เน้นไปที่ สี่หนึ่งนะครับ กับหนึ่งศูนย์ ดอกจันเน้นไปที่เจ็ดสี่นะครับคู่แรกแล้วก็ห้าหก คู่ที่สองเน้นไปที่เจ็ดแปดดอกจันให้นะครับ ชุดที่สามก็เน้นๆไปที่แปดห้ากับห้าเก้านะครับ ครับแนวทางลาวพัฒนาของงวดวันพุธที่สิบเก้าพฤศจิกายนนะครับ วางเด่นไปที่เด่นสามสูตรนะครับเด่นสูตรแรกหกกับเจ็ด วงกลมให้ที่เด่นหก เด่นสูตรที่สอง สี่กับห้า สูตรที่สาม เจ็ดกับแปดมีโอกาสมาด้วยกันนะครับวงกลมให้ทั้งเจ็ดกับแปด ชุดจับคู่ชุดแรกนะครับหก สี่ เจ็ด สี่ ห้า หก ห้า เจ็ด เน้นที่เจ็ด สี่กับห้า หกนะครับ ชุดที่สอง หก เจ็ด หก แปด เจ็ด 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 แปด เน้นที่เจ็ด แปดนะครับ ชุดที่สาม แปด สี่ แปด ห้านะครับ แล้วก็สี่ เก้า ห้า เก้านะครับเป็นชุดคู่เด่นเพิ่มขึ้นมานะครับ สี่ เก้า กับห้า เก้า ส่วนชุดที่สี่คัดมาจากชุดคู่เด่นสองสูตรนะครับ สี่ หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ สอง สอง เก้า เน้นให้ที่สี่ หนึ่ง กับหนึ่ง ศูนย์นะครับ ในงวดนี้ก็ขอให้เดินดีต่อนะครับสำหรับแนวทางเลขเด่นและแนวทางในชุดจับคู่ทั้งสี่ชุดนี้นะครับ ในงวดที่แล้วก็ถือว่าเข้าถือว่าปังนะครับเข้าไปที่ตัวที่เน้นให้ด้วยนะครับในงวดนี้ก็ขอให้เข้าไปที่ตัวเน้นเหมือนกันนะครับ สำหรับแนวทางลาวพัฒนาของวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ โชคดีกันทุกๆท่านนะครับสวัสดีครับ